เอาอะไร ก็ใส่ หากินนี่
ฟิน ฟิน
ฟิน ฟิน
ฟินมาก
นี่ ต้องบอกว่าปังโกต้องกินแบบนี้นะคะ
โอ้โห ไม่ยอมพูดจา
ข้าวมันไก่ค่ะ
ข้าวมันไก่
ฟินไหมคะ ฟินมาก
อร่อยใช่ไหม
ขนมปัง กรอบนอก นุ่มใน ใส่น้ำจิ้ม จิ้มโอตินนี่ จิ้ม อ้าว รีวิวไหม
อ๋อจิ้มได้จิ้มจิ้มได้สองอย่าง
จิ้มได้สองอย่าง
อ๋อมันมีน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มอันนี้
หลายอย่าง
อันนี้อะไรอะเผือก
ว้าว เป็นไงบ้าง
ตู้จิ้มตู้จิ้มโอตินไม่ได้
กาแฟเป็นไง
กาแฟดำโกปี๊อะค่ะที่มันเป็นสีขาวๆข้างล่างเนี่ยนะคะ
อ่าโบราณ
กาแฟโบราณรสชาติอร่อยมากค่ะหาทานที่ยากมากค่ะ กินคู่กับขนมปังกรอบนอกนุ่มในมีหลายหน้าอร่อยมากค่ะ
ฟิน อ่า เป็นไงบ้าง
แซ่บแซ่บ
นี่อันนี้อันนี้
เอ่อข้าวต้มน้ำหมู
ข้าวต้มน้ำหมู
แต่มันเค็มไปนิดนึง
ฮะ
เค็มไปหน่อย
เค็มไปหน่อยแต่กินได้ กินได้
แต่แปลก
แปลก
เคยกิน
อ่า อ๋อนี่ติ่มซำมาแล้ว อ่า
จะหมดไหมเนี่ย
ฮะ
จะหมดไหมเนี่ย
จะเหลือไหมถามเถอะ
เออ จะเหลือไหมเนี่ย
จะเหลือไหมเนี่ย ฟินไหม ลองดิ
อืม
ฮะ
ได้
รสชาติดีนะ รสชาติดี
อร่อยค่ะ
อร่อยทุกอย่าง อะไรมัวแต่ดูโทรศัพท์
ไม่ถ่าย มันไม่มีอะไรกินมันถึงรูด
อ๋อ
นี่วันก่อนถ่ายแค่ติดน้ำปลาพริกไปอะถ่ายโคนแล้วก็ติดแค่น้ำปลาพริก แม่หิวข้าวเลย
นี่นี่เขาบอกว่าไอเนี่ยอร่อย
ขนมปังขนมปังเมืองสุพรรณ
เออ เออ
อร่อยมากแต่ต้องใช้ตะเกียบคีบก็จะอร่อย
อ๋ออันนี้ต้องตักเป็นชิ้นๆเนาะ บอกสาเป็นกังวลว่าจะกินหมดเปล่า <laughs> มาแล้วนะครับนี่โต๊ะนี้ เดี๋ยวได้เพราะ อ่า เดี๋ยวของเรามาก็มานั่งโต๊ะนี้ได้ <laughs> เอามาเอามาเสริมโต๊ะนี้ สงสารเหลือเกินเนี่ย สี่สาวเนี่ย ได้ยังไงเนี่ย
กำลังกำลังทำสปีด
เนี่ยดู
ใช่อันนี้ใช่
ดูสิ กี่อย่างเนี่ยติ่มซำอ่ะโอ้ย
นี่เราสั่งอันนี้อ่ะเอาพี่พี่อัน
เพื่อนเอ้ยเพื่อนที่ดู คลิปนี้อยู่เนี่ย
จะเลี้ยงไหม
จะรับเลี้ยงไหม
เลี้ยงไหวไหม
ยังไหวหรือเปล่า
จะรับเลี้ยงไหมเนี่ย
หลังจากที่ปาโกขนมปังหมดไปแล้ว
เนี่ยแต่แต่ละโต๊ะนี่แบบ สั่งกันแบบเต็มพิกัดเลยครับ นี่นี่เฉพาะของอรสา เจ้าเดียวนะเนี่ย
ไม่ได้หิวว่าจะงก
ฮะ
หิวว่าจะงก
งบงบ ไม่เป็นไรเรามีกล่องใส่กลับบ้านได้
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวเราต้องบังคับคนอื่นช่วยกินให้หมดเราขายหน้า
ขายไม่กิน
โอ้หลากหลายมาก โกปีหลังโรงไม้ ดู
นี่ยังไม่ after นะ
นี่คือ ผ่านไปผ่านไป สามในสี่ สามในสี่ของเวลา ปรากฏว่า พวกเธอ
ไม่เหลือ
ตั้งเป็นคอนโดเลยครับ
อ่าดูดู
หมดนะครับหมด
หลักฐาน
หมด อ่า อ่าเหลือเหลืออยู่แค่นี้ เหลือแค่นี้
อันนี้กำลัง
โอ้
ครับ
เรียกว่า
นั่งนั่งสมาธิ
เด็กในวัยกินวัยนอน เด็กในวัยกินวัยนอน อ่านี่ นี่เขาโอ้โหสู้ผู้หญิงไม่ได้เลย
ใช้ได้ ใช้ได้เลยใช้ได้เลย
ใช้ได้เลยหมด
อ่า
หมดนะครับ
ครับทุกอย่าง
หมดทุกอย่าง
อ่า
เรียบร้อยไหมครับ แบบนี้เรียบร้อยไหม
เรียบร้อย
อ่า
อ่า
กี่ร้อยก็เรียบ
เรียบร้อย เลยไม่ต้องใส่ถุงกลับบ้านเลย
ไม่ได้ไม่ได้
มีข้าวหมูแดง
อ้าว ตายแล้ว
ข้าวหมูแดงใส่ถุง
สัก
เสียชื่อ
อุตส่าห์ซ่อนมานี่แหมเอามาโชว์เอง
เออ เสียชื่อ ส่วนโต๊ะนี้นะค่อยๆกินค่อยๆกิน ฮะ นั่นว่าแล้ว มีกล่องมีกล่อง
เอ๊ะ เอ๊ะ
ก็มีกล่องให้
อันนี้ของเนี่ย
ใครก็
ซื้อ
ไม่รู้ใครก็มาไม่ไม่ใช่
อ๋อ อ๋อนี่นี่
ก่อนที่มันกินก่อนหน้านี้แล้ว
นี่ นี่สุเทพเขาเหมา เหมาคนเดียวนะครับคอนโดเนี่ย
ทั้งวันนะมันอยู่
<laughs>